สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง แปดสิบแปด เบอร์โทรพี่มิน ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม ที่ดินสวย ทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด อันนี้พี่มินพามาอัปเดตยามเย็นเนี่ยหกโมงกว่าแล้ว ก็คือชุมชนหลักทรัพย์ธานี พื้นที่ที่ยังว่างอยู่เนี่ย สี่สิบแปดจุดแปด ตารางวา นะ พื้นที่อันนี้เนี่ย สี่สิบแปดจุดแปด ตารางวา ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วสวนแป้งยังว่างอยู่ ก็คือ อันนี้ก็ยังว่าง นี่ อันนี้ก็ยังว่าง เรามีว่างสามแปลง ใครที่สนใจที่ดินพร้อมปลูก เนี่ย พร้อมปลูกโฉนดแล้วก็พร้อมโอน ถ้าพร้อมที่จะปลูกโฉนดแล้วก็โอนได้เลยทันที อันนี้เป็นบ้านที่เขาโฉนดโอนไปแล้วเขาก็มาสร้างบ้านได้ ในในพื้นที่ สี่สิบแปดจุดแปด ตารางวาเราก็เห็นแล้วว่า บ้านที่จะได้เนี่ยก็คือบ้านเดี่ยวสบายๆเลย สวยงาม ใครที่สนใจที่ดินพร้อมปลูกพร้อมสร้างโฉนดพร้อมโอน ติดต่อพี่มินมาได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวพี่มินจะพาไปอัปเดตพื้นที่ที่ยังว่างอีกหลายหลายแปลง วันนี้พี่มินขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ